สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ผมต้อมนะครับ จากร้าน bonustattoo นะครับผม ครั้งนี้เป็นงานแก้นะครับผม ซึ่งลูกค้ามีงานที่สักมานานละ เป็นลักษณะงานบอกไม่ถูกฮะ จะเป็นแนวการ์ตูน แล้วก็มีความยุ่งเหยิงนิดหนึ่งซึ่งลูกค้าก็สักมาหลายปีมากแล้วนะครับ ก็อยากจะแก้ไขแล้วลบงานนี้ออกไปนะครับผม ลูกค้าก็เลยเข้ามาปรึกษาแล้วก็ว่าจะเป็นงานประมาณไหนได้บ้าง โดยตัวลูกค้ามีความชอบงานญี่ปุ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าชอบปลาคาร์ฟด้วย ก็เลยอยากได้ปลาคาร์ฟ2ตัวนะครับ ทับอยู่บนหน้าอก แต่ปัญหาของการทับงานนี้จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่ารายละเอียดที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความเข้มพอสมควร ดังนั้นเราก็เลยทำการแบ่งทำงานกันเป็นรอบๆไปนะครับ โดยครั้งแรกก็จะเป็นการเดินเส้นไปก่อนนะครับผมเจ็บไหมฮะ <laughs> เอาเดี๋ยวอดทนมาหน่อยนะ สักพักใหญ่ๆ หลังจากนั้นก็เป็นการนัดกันครั้งที่2นะครับ ก็คือเป็นการพักจากการเดินเส้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แต่งงานลงไปนิดหน่อย ครั้งนี้ก็จะเป็นการอัด background นะครับ เพื่อให้ตัวงานที่เป็นปลาดูเด่นขึ้นครับ โดยใช้ลักษณะของ background สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แต่มีการ adapt ปรับเปลี่ยนตามโครงงานที่จำเป็นจะต้องแก้นะครับผม เพื่อให้เข้ารูปเข้ารอย งานจะได้ออกมาดูสมบูรณ์นะครับผม ความ balance กันทั้งสองข้างก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะครับผม งั้นการที่เราตัด background แล้วก็เชื่อม background นี่ ก็คงต้องดูความสมดุลของภาพด้วยนะครับ อันนี้เป็นการ ทำ background ในรอบที่2นะครับผม จะดูค่อนข้างออกมาสมดุลแล้วนะครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับผม ครั้งที่3ก็จะเป็นเริ่มเป็นการลงสีนะครับ ก็ ฝั่ง ทางด้านขวามือที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็น ปลาลักษณะสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินฟ้า ก็จะปูอัดสีน้ำเงิน เพื่อรองพื้นไปก่อนนะครับผม ก็ค่อยๆเก็บ ไล่ไปตาม เกล็ดแต่ละชิ้นนะครับผม เราก็ ลองไปดูกันครับ ก็อัดสีไปเลยนะครับ จริงๆการ ทำงานแก้ก็ ต้องแพ็คสีให้ดีๆนิดนึงนะครับผม ก็เรามาตัดมาที่ภาคที่ ลงสีปูพื้นเสร็จแล้วนะครับ ครั้งนี้จะเป็นการปูพื้นรวมๆก่อนนะครับ ส่วนครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่4นะครับ เราก็จะมาเก็บไล่สี พวกสีอ่อนสีเข้ม เพิ่มอีก step หนึ่งนะครับเพื่อให้ งาน ค่อนข้างกบออกมาได้ดีนะครับผม งานนี้จะค่อนข้าง ยากหน่อยครับเพราะว่า มันมีส่วนที่มีดำค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็ เราเก็บไล่โทนสีครับ สีที่เราเคยปูพื้นไปแล้วเนี่ยเพื่อให้ ผิวของสีเนี่ยดูเข้มขึ้นนะครับผม คือเราจะปู พื้นสีในโทนกลางๆไว้นะครับ แล้วก็ไล่พวกเฉดที่เข้มเน้นเข้าไปมากขึ้นนะครับ และอาจจะเก็บสีอ่อนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวงานดูมีเฉดมากขึ้นนะครับ ไม่งั้นมันจะดูเป็นสีแบนๆมากเกินไปนะครับผม ส่วนในฝั่งที่จะออกเป็นแบบเหลืองน้ำตาลเนี่ยครับ เจ้าปลาตัวนี้ก็เราจะ ใส่เฉดน้ำตาล เข้มเข้าไปครับเพื่อให้มิติของสีดู มีเฉดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทับรอยที่เป็นรอยเข้มๆ ให้ จมลงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะหลงเหลือส่วนที่เป็นดำนิดๆนะครับ คือ ด้วยลักษณะของ ปลาที่มี ความด่างดำนิดนึงนะครับ ก็เลยเหมือนเป็นลักษณะเป็นกะดำของปลานิดหน่อยนะครับ ก็ ให้มันกลมกลืนกันไปนะครับผม เก็บรายละเอียดของสีอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่งเพิ่มไปนะครับผม จริงๆลักษณะของงาน แก้งานทับเนี่ย ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่า <laughs> มันไม่ง่ายเหมือนงานใหม่นะครับบางทีมัน ทำแล้วตรงนู้นโผล่ตรงนี้แลบตรงนั้น ก็อาจจะต้องคอยเก็บคอยเกลี่ยไปครับผม หลังจากผมลงสีเสร็จผมก็เก็บขอบดำเน้นให้ ตัวปลาดูเด่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้ขอบดูหนามากขึ้นนะครับผม จะได้ดูมีมิติของงานมากขึ้นนะครับ ก็คือเก็บเส้นที่เราเคยเดินไว้ให้มันดูหนาเพิ่มขึ้นอีกครับ ในส่วนที่เป็นปลาจะได้ดู ลอยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำความสะอาดกันสักหน่อย กว่าจะเสร็จสิ้นฮะ ลูกค้าก็ต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับ คนทำก็ต้องอดทนด้วยนะครับ ใจร้อนไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับ ก็ เรียบร้อยสมบูรณ์ดี ท้ายนี้นะครับก็ถ้า เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ ดูกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ